สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ สื่อดังแฉเหตุผลสำคัญที่ทำให้ซาลาห์นั้นอยู่หงส์ต่อ เรียกได้ว่าถ้าเรื่องจริงตามที่เป็นข่าวนั้นต้องบอกเลยว่าสร้างความสะเทือนใจให้กับเหล่าบรรดากองเชียร์เดอะค็อปไม่น้อยเลย เมื่อทางดิ แอธเลติกสื่อชื่อดังจากเกาะอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทางโมฮาเหม็ดซาลาห์ปีกซุปตาร์เบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลนั้น ตัดสินใจที่จะอยู่กับทีมออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลเพราะว่าเจ้าตัวต้องการออกจากถิ่นแอนฟิลด์แบบไร้ค่าตัว หลังจากจบซีซั่นหน้า เนื่องจากทางสโมสรไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นตามที่ตนได้เรียกร้องขอเอาไว้นั่นเอง โดยทางซาร่าเองนั้นเหลือสัญญาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์อีกเพียงแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้น และสถานการณ์ในการขยายสัญญาฉบับใหม่ก็ยังดูคลุมเครือ เนื่องจากว่าสตาร์ดังทีมชาติอียิปต์ได้เรียกร้องค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นเป็นทวีคูณ แต่ทว่าทางยอดทีมแห่งลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์นั้น ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของแข้งตัวเก่งรายนี้ได้ในขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่าซาร่าก็พร้อมที่จะโบกมืออำลาสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์นี้ พร้อมกับซาดิโอมาเน่ดาวเตะตัวเก่งของทีมอีกคน ที่เตรียมตัวจะย้ายซบเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ก่อนที่ทางซาร่าเองนั้นจะออกมาประกาศว่าตนนั้นจะอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาล แต่ถึงกระนั้น The Athletic ก็ได้ตีข่าวนี้ว่าปัจจัยหลักที่ทางซาร่าเลือกที่จะอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไปอีกซีซั่นนั้น เพื่อที่จะได้ย้ายออกจากสโมสรแบบไร้ค่าตัว หลังจากที่หมดสัญญากับทีมลงพอดี และยังเป็นการแก้เผ็ดทางสโมสร หากว่าทางหงแดงนั้นไม่สามารถเพิ่มค่าเหนื่อยที่สูงขึ้น เป็นเท่าตัวตามที่ตนนั้นได้ร้องขอเอาไว้ และยังได้มีการเปิดเผยข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งว่าสตาร์ดังแดนมัมมี่นั้นยังคงต้องการที่จะค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไป สำหรับซาร่านั้นได้ย้ายจากโรม่ายอดทีมจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมาอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวราว สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด โดยทางซาร่าทำประตูให้กับลิเวอร์พูลไปได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประตูจากการลงสนามไปแล้วทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสาม เกมรวมทุกรายการ โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งจบลงไปนั้นซาร่าถือว่าทำผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เมื่อเจ้าตัวซัดประตูคู่แข่งไปได้ถึง ยี่สิบสาม ประตูและทำอีก สิบสาม แอสซิสต์จนคว้ารางวัลดาวซัลโวของศึกพรีเมียร์ลีกไปครองร่วมกับซงฮึงมินศูนย์หน้าชาวเกาหลีใต้ แถมยังพ่วงด้วยรางวัลแอสซิสต์สูงสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งรางวัล และยังพาเดอะเรดแมชชีนคว้าแชมป์มาครองได้ถึงสองรายการ นั่นได้แก่คาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพนับว่าเจ้าตัวนั้นคว้าแชมป์กับทางลิเวอร์พูลได้ถึงหกรายการ ต่อจากพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีกด้วย หงส์เรือดวลคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ King Power Stadium เกมชิงโล่การกุศลศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ปีนี้ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับหงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์ เอฟ เอ คัพถูกโยกจากเวมบลีย์ไปฟาดแข่งกันในสนามอื่นแทนแล้วเนื่องจากสังเวียนแข้งอันศักดิ์สิทธิ์มีโปรแกรมที่ถูกใช้งานแล้วสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ ประกาศยืนยันวันแข่งขันของศึกชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนที่พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม จะเปิดฉากอย่างเป็นทางการโดยจะฟาดแข่งกันที่สนาม King Power Stadium สนามเหย้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ส่วนเหตุผลที่ได้ใช้สนามนี้แทนนั้นเนื่องจากว่าสนามเวมบลีย์ถูกใช้รองรับการเป็นเจ้าภาพของอังกฤษในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูฟ่าวีเมนยูโร สองพันยี่สิบสอง ในระหว่างวันที่ หกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ส่วนศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ สองพันยี่สิบสอง นั้นเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูลแชมป์ เอฟ เอ คัพซึ่งทั้งเรือใบสีฟ้าและหงส์แดงก็เพิ่งจะขับเคี่ยวแย่งแชมป์ลีกสูงสุดกันอย่างดุเดือดจนถึงนัดสุดท้ายก่อนที่จะเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเข้าป้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้ในที่สุดทั้งนี้ศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ สองพันยี่สิบสอง ถูกขยับโปรแกรมขึ้นมาเตะเร็วกว่าทุกๆปี ซึ่งตามปกติแล้วจะแข่งขันกลางเดือนสิงหาคม แต่เนื่องจากปีนี้มีศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม รออยู่ ทำให้พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม จะเปิดฤดูกาลในวันที่ หก สิงหาคม หรือ หนึ่ง สัปดาห์หลังจากจบศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ สองพันยี่สิบสอง ก่อนที่จะพักลีกชั่วคราวหลังจบนัดที่ สิบหก ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายน ก่อนจะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สาม แข้งหงส์พาเหรดเข้าชิงแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ สมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือ พี เอฟ เอ ได้ทำการประกาศรายชื่อหกนักเตะที่เข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง จากการโหวตของเพื่อนร่วมอาชีพออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยมีแข้งจากหงส์แดงลิเวอร์พูลติดโผมากที่สุดถึง สาม ราย เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่ง ราย ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง ราย และไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์อีก หนึ่ง รายสำหรับ สาม ผู้เล่นของลิเวอร์พูลที่เข้ามาลุ้นรางวัลในครั้งนี้ได้แก่ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ ดาวซัลโวร่วมพรีเมียร์ลีกที่ทำไปได้ ยี่สิบสาม ประตู ซาดิโอ มาเน่ ซึ่งทำไปได้ สิบหก ประตู และเวอร์กิลฟานไดค์ ปราการหลังพันแกร่งของทีม ส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นของเควินเดอะบรอยน์ที่มีส่วนสำคัญในการช่วยให้ทัพเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ในที่สุด ในขณะที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทางคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงไปได้ถึง สิบแปด ประตู และของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้แก่แฮร์รี่เคนที่ยิงไปได้ สิบเจ็ด ประตูในฤดูกาลนี้ ทั้งนี้หลังมีการประกาศรายชื่อออกมานั้นทำเอาแฟนบอลหลายคนเซอร์ไพรส์และเกิดความสงสัยไปตามๆกัน เพราะไม่ปรากฏรายชื่อดาวซัลโวร่วมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้อย่างซองฮึงมิน ตัวรุกทีมชาติเกาหลีใต้นั่นเอง โดยการประกาศรางวัลจะมีขึ้นในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ เผยคล็อปพยายามกล่อมชูอาเมนี่เข้ารังแต่ล้มเหลวมาก้าสื่อเจ้าดังของประเทศสเปนได้รายงานว่าเจอเก้นคล็อปเทรนเนอร์ชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลลงทุนโทรศัพท์แถมแอบเดินทางไปหาออเรลิยง ชูอาเมนี่กองกลางของ อาร์ เอส โมนาโกด้วยตัวเอง เพื่อพยายามให้ดาวเตะรายนี้มาเข้าสังกัดของตน แต่สุดท้ายเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จ มิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยนอกจากนั้นยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี และปารีสแซงต์แชร์กแมงแสดงความสนใจด้วย แต่อย่างไรก็ดี รายงานล่าสุดเชื่อว่าชูอาเมนี่น่าจะย้ายไปราชันชุดขาวด้วยค่าตัวราว หกสิบแปด ล้านปอนด์พร้อมเงินเพิ่มต่างๆแล้วนอกจากนี้ยังมีการระบุว่าเจอเก้นคล็อปอยากได้ชูอาเมนี่มาเสริมแกร่งในฤดูกาลหน้า และลงทุนแอบบินไปโมนาโกเพื่อคุยกับนักเตะโดยตรง รวมถึงยังมีการพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์ด้วย แต่ถึงกระนั้นเชื่อว่าความพยายามของกุนซือเฮฟวี่เมทัลไม่สามารถโน้มน้าวใจให้ทางชูอาเมนี่เปลี่ยนใจไปจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้สำเร็จเอริเก้ชี้หงควรเสริมแบ็คขวาเพื่อทดแทนเทนโฮเซ่ เอริเก้ อดีตแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูล ออกโรงให้คำแนะนำทีมเก่าว่าต้องรีบซื้อแม็กอารอน แบ็กขวาจากนอริชซิตี้มาเสริมทัพด่วน เพื่อเป็นตัวสำรองของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ความที่เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ก้าวขึ้นไปเป็นแบ็คขวาระดับท็อปของวงการฟุตบอลเป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นเราจึงต้องมีแข้งดาวรุ่งพรสวรรค์สูง เข้ามารับบทบาทตัวสแตนบายในตำแหน่งในยามที่เทนต์ไม่สามารถลงสนามได้ คำถามคือแล้วใครล่ะที่เหมาะสมกับหน้าที่นี้ โดยส่วนตัวแล้วผมขอแนะนำให้เจอเก้นคล็อปเดินหน้าคว้าตัวแม็กอารอนจากทีมนอริชซิตี้เข้ามาก่อนที่จะโดนทีมอื่นปาดหน้าไป เด็กคนนี้อายุยังน้อยมาก แต่ก็มีคุณภาพฝีเท้าสูงใช้ได้เลยทีเดียว แน่นอนว่าเขาอาจจะยังเก่งไม่เท่ากับเทรนต์แต่ก็อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับคอสตาสซิมิกาที่คอยสนับสนุนแอนดรูโรเบิร์ตสันอยู่ทางกาบซ้าย แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคืออารอนมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับเทรนต์มากเลยทีเดียว ฉะนั้นเขาจะสามารถทดแทนการขาดหายไปในตำแหน่งนี้ได้อย่างลงตัว แถมยังเก่งขึ้นได้อีกมาก หากได้รับการฝึกสอนจากเจอเก้นคล็อปด้วยเช่นกัน เอลิเก้กล่าวทิ้งท้าย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ